ต่อจากนี้ไป บริษัทโอเชียนมีเดีย ขอเชิญรับฟังธรรมะแนวใหม่ ชุด กฎแห่งกรรม ของ ทอเลียงพิบูล เรื่อง อำนาจจิต
เจริญธรรมญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการกฎแห่งกรรมของทอเหลียงพิบูล สำหรับตอนนี้ ก็ขอเสนอเรื่องอำนาจจิต ซึ่งเป็นเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่มีจิตใจเข้มแข็ง ไม่กลัวต่อมรณะภัย ซึ่งเกิดจากโรคร้ายที่รุมเร้า ท่านผู้ฟังคงจะสงสัยว่า เขามีหลักการในการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวได้อย่างไร อาตมาก็เห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์มาก หากผู้ใดนำไปประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็ย่อมจะเกิดผลดีแต่ฝ่ายเดียว ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามเรื่องราวที่มีสาระได้ณบัดนี้ เช้าวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์จากบุตรชายของเพื่อน ที่รักและนับถือกันมากผู้หนึ่ง แจ้งข่าวการเจ็บป่วยของเพื่อนว่า กำลังเข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ข้าพเจ้าทราบทันทีว่าเพื่อนคงจะมีอาการเจ็บป่วยไม่น้อย เพราะตามธรรมดา เขาเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งมาก ไม่ยอมแพ้การเจ็บป่วยง่ายๆ หากไม่มากก็คงจะไม่ยอมไปนอนที่โรงพยาบาลเป็นแน่ ข้าพเจ้ารีบไปเยี่ยมเพื่อนทันที ขณะไปถึงเขากำลังหลับสนิท ข้าพเจ้าได้พูดคุยกับภรรยาของเขาจึงได้ทราบว่า เป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้ายเสียแล้ว แพทย์ลงความเห็นว่า มาช้าเกินไป มีทางรักษาได้น้อยมาก และคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน เสียงเล่านั้นเจือปนไปด้วยเสียงสะอึกสะอื้น ทำให้ข้าพเจ้าสะเทือนใจ ต้องสะกดความรู้สึก ทำใจให้สงบไว้ ภรรยาของเพื่อนกำชับข้าพเจ้า ไม่ให้บอกกับผู้ป่วย เพราะคิดไปว่า จะทำให้เสียกำลังใจ ทรุดหนัก และอาจจะเสียชีวิตเร็วขึ้น เธอคาดหวังเพียงให้เขามีโอกาสอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เท่านั้น เมื่อเพื่อนข้าพเจ้าตื่นแล้ว เห็นข้าพเจ้าก็โบกมือยิ้มต้อนรับอยู่บนเตียง และให้ข้าพเจ้าเข้าไปนั่งใกล้ๆ หน้าตาของผู้ป่วย แม้จะซีดเซียว แต่กริยาท่าทางร่าเริง ปราศจากความวิตกทุกข์ร้อนใดๆทั้งสิ้น ข้าพเจ้ารู้สึกสงสารจับใจ นี่คงไม่รู้กระมังว่าเป็นโรคร้ายแรงแค่ไหน เขาขอให้ภรรยาไปหาซื้ออาหารจากภัตตาคารที่ต้องการ และขออยู่เป็นการส่วนตัวกับข้าพเจ้าจากพยาบาลที่คอยดูแล แล้วก็ชี้แจงข้อสงสัยของข้าพเจ้าว่า ที่ต้องให้ภรรยาไปซื้ออาหารไกลๆ ก็เพราะจะได้มีเวลาสนทนาเป็นส่วนตัวกันนานๆ มิได้ต้องการรับประทานอาหารดังกล่าวแต่อย่างใด พร้อมกับเปิดเผยความลับและกำชับว่าไม่ให้บอกภรรยาของเขาว่าตนเองป่วยเป็นมะเร็ง ไม่ช้าก็จะจบชีวิตอย่างแน่นอน ข้าพเจ้าสะดุ้งตกใจที่ทราบว่าเพื่อนรู้ความจริงเสียแล้ว แต่เขากลับพูดปลอบข้าพเจ้าไม่ให้วิตกทุกข์ร้อน ด้วยกริยาท่าทางที่มิได้หวาดกลัว เยือกเย็นสุขุม แถมตลกขนองเหมือนคนปกติ เขากล่าวต่อไปว่าคำว่าตายนั้นมีอำนาจร้ายแรง สั่นสะเทือนจิตใจทำให้คนหวาดกลัว ต่างก็นึกว่าความตายจะต้องเจ็บปวดทุกขุมขน ต้องทนทุกขเวทนาแสนสาหัส กว่าจะสิ้นใจ คนเรานึกกันอย่างนี้มาแต่โบราณทำให้หวาดเสียว สยดสยองที่สุด ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าไม่มีใครหนีพ้น แต่เราก็ยังหวาดกลัว เมื่อเราหนีไม่พ้น ทำไมเราไม่หันหน้าสู้ความจริง ศึกษาให้รู้ถึงแก่นว่า ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เพราะคนเราต้องตายด้วยกันทุกคน พลโลกทุกชาติทุกภาษาในโลกนี้ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ ชายหรือหญิง ล้วนต้องตายทั้งสิ้น เขาย้ำว่าได้เตรียมจิตใจไว้พร้อมแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกศรัทธาต่อจิตใจที่เด็ดเดี่ยวของเพื่อนยิ่งนัก แล้วถามว่าเขามีหลักอะไร จึงทำให้จิตใจกล้าหาญเช่นนี้ เพื่อนผู้ป่วยหัวเราะด้วยความพอใจ แล้วตอบว่า ก็หลักธรรมะของพระพุทธเจ้านะสิ ถ้าเราได้พิจารณาดูเห็นผล แล้วก็ลองตั้งปัญหาถามตัวเองอย่างใจคนธรรมดาดูบ้างว่า ถ้าเราป่วยไข้ รู้ตัวว่าจะต้องตาย ความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไร เราทำให้จิตใจมีความรู้สึกเหมือนคนป่วยจริง บางทีเราอาจจะตกใจ กลัวตาย หรือช็อกขึ้นมา เกิดความทุกข์หนัก มารร้ายก็จะเข้ามาสิงในความรู้สึกที่ทรมานจิตใจ เกิดมีความเป็นห่วงและเสียดายทุกอย่างที่คิดว่าเป็นของตัว ทั้งบุตรภรรยาหรือสามี ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง แล้วก็เกิดจิตใจหวั่นไหว กลัวความตาย ใจหายขึ้นมา เป็นทุกข์เป็นร้อน บางท่านที่เป็นคนใหญ่คนโตก็เกิดความเสียดาย เสียดายความสุขความสบาย เสียดายบ้านช่อง ทั้งทรัพย์สมบัติมากมาย เสียดายอำนาจตำแหน่งที่มีคนเคารพกราบไหว้ เอาใจพะเน้าพนอด้วยความเกรงกลัว ยิ่งคิดก็ยิ่งเสียดาย เสียใจจนประสาทในสมองปั่นป่วนจะเป็นบ้า ที่สุดความรู้สึกก็ครึ่งฝัน ครึ่งตื่น ครึ่งดี ครึ่งบ้า สติฟั่นเฟือน ความรู้สึกห่างไกลจากโลกมนุษย์ เหมือนถูกทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยว ห่างจากความสุขสบายทั้งปวง ไม่รู้โมงรู้ยาม ไม่รู้กลางวันกลางคืน ความรู้สึกทางประสาทมันแตกกระจายหมด เลอะเลือน จับต้นชนปลายไม่ถูก ในที่สุดก็ไม่รู้ว่าตัวเป็นใคร กำลังเป็นอะไร นอนตาค้างรอเวลาตาย นี่ก็เพราะนึกว่าสังขารร่างกายยังเป็นของเรา ตัดไม่ขาด ยังหลงไหลไม่อยากจากโลกมนุษย์ ยังไม่อยากตาย ทั้งที่กำลังจะตาย ก็ยังโลภหลง ผู้ที่ยังหลงในกิเลส ก็มีความรู้สึกเป็นเช่นนี้แหละ ถ้าเราไม่ประมาท ศึกษาหาความรู้ เห็นความจริงด้วยสติปัญญา รู้ว่าความตายจากโลกนี้ไปอย่างธรรมดา ไม่น่ากลัว สังขารร่างกายที่เรียกว่าตัวเรา มันก็ไม่ใช่ของเรา เป็นของที่ไม่เที่ยงแท้ เกิดแล้วก็ดับ อย่ายึดถือว่าเป็นของเรา เหลือแต่ความรู้สึกที่ยังเป็นของเรา บังคับด้วยหลักธรรมให้อยู่ในความสงบ ไปตามธรรมชาติว่า เราจะอยู่หรือเราจะตายไม่สนใจ ไม่เดือดร้อน ตัดความรู้สึกทางโลกหมด ทำจิตให้บริสุทธิ์ ไม่เศร้าหมอง เมื่อจิตจะดับ ก็อยู่ในความสงบ วิญญาณก็จะต้องสู่สุคติ เมื่อข้าพเจ้าได้สนทนากับเพื่อน ที่ไม่กลัวมรณะภัยแล้ว ทำให้เกิดกำลังใจ เมื่อได้รับคำชี้แจง ก็มองเห็นความจริงว่า คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายด้วยกันทุกคน แล้วเราจะมามัวหวาดสะดุ้งกลัวต่อความตายอยู่ทำไม เมื่อเราได้ศึกษารู้ถึงแก่นความจริงแล้ว ก็ไม่น่ากลัว ทั้งเมื่อเรามีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้สร้างอะไรร้ายแรงไว้ในโลกมนุษย์มาก พอที่จะสะดุ้งกลัวว่าจะมีคติเป็นเงาติดตามไปสู่โลกหน้า เมื่อคิดได้เช่นนี้ จิตใจก็สบายขึ้น เมื่อข้าพเจ้า ได้เห็นเพื่อนผู้ป่วย พูดมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ก็อยากจะให้พักจึงได้บอกว่า เราได้ใช้เวลาสนทนากันมานานพอสมควรแล้ว คุณควรจะมีเวลาพักผ่อนเสียบ้าง เพราะมันจะทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยมากไปเปล่าๆผมก็มารบกวนเวลานานแล้ว เสียงเพื่อนหัวเราะโบกมือห้ามและพูดว่า ผมรู้ตัวกำลังผมดี คุณไม่ต้องเตือนผม เพราะผมอยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อีกไม่นานนัก ขอให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณอย่าห่วงผมเลยแม้โรคผมจะร้ายแรงแต่จิตใจของผมเข้มแข็ง ถ้าคุณมีความข้องใจในเรื่องอะไร ถามผมมาผมตอบได้ผมก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะบอกตรงๆว่าตอบไม่ได้ ข้าพเจ้าตอบขอบใจแล้วรู้สึกว่าความสงสารความรักความอาลัยเพื่อนเมื่อแรกก็ค่อยๆคลายลง เพราะเพื่อนไม่ประสงค์จะให้ข้าพเจ้ายึดถือจริงจังว่าเป็นตัวเป็นตน กลัวจะทำให้เกิดทุกข์ขึ้นในความรู้สึก นึกภูมิใจที่ข้าพเจ้ามีเพื่อนรักที่มีคุณธรรมสูงได้ช่วยจูงจิตใจให้สูงไปด้วย กำลังนึกคิด ก็ได้ยินเสียงเพื่อนถามซ้ำอีกว่า คุณมีเรื่องอะไรถามผมไหม ข้าพเจ้ารีบตอบขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง และรู้สึกว่าตัวมัวคิดเพลินจึงรีบพูดขึ้นว่า ผมอยากทราบธรรมบทใดที่เป็นประโยชน์ทั่วไป เพื่อเตือนความรู้สึกของสังคมเราทุกวันนี้ ซึ่งกำลังมัวเมาหลงงมงาย เพื่อให้ผู้ที่หลงผิดเป็นชอบหูตาสว่างขึ้นบ้าง เพื่อนผู้ป่วยหัวเราะและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นอย่าชักช้า ตัวอย่างใกล้ๆในโรงพยาบาลนี่แหละไม่ต้องไปไกล ทางธรรมะสอนให้เราเห็นความทุกข์ เพื่อจะได้พิจารณาด้วยสติปัญญา คนเราเวลาทุกข์ใจมีมาก เวลาสบายใจก็มีน้อย ชี้ให้เห็นความจริงจะได้เตือนเราให้ดับความโลภความรักความหลง ความโกรธอย่างงมงาย ผมอยากจะให้คุณไปเที่ยวเดินดูในโรงพยาบาลนี้ตามตึกตามห้องคนไข้ให้ทั่ว แล้วใช้สติปัญญาพิจารณาตามหลักธรรมะว่า ทุกรูปทุกนามเกิดมารับทุกข์ร่วมกันนั้นเป็นความจริงเพียงใด ลองเดินดูตามห้องคนป่วย ก็จะพบความจริงว่า ท่านผู้อยู่ห้องพิเศษก็ดี หรืออยู่ห้องชั้นหนึ่ง หรือตึกอนาถา มีเตียงเป็นทิวแถว มีคนไข้นอนกันแน่น หมดทุกเตียงทุกห้อง มีทั้งเด็กผู้ใหญ่ หญิงชาย หนุ่มสาว และคนแก่เฒ่า ทั้งไทย ทั้งต่างภาษา ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาล ต่างก็มีความทุกข์ด้วยกัน เป็นทุกข์หนัก เพราะคนป่วยที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลส่วนมากก็มีอาการหนัก เพราะไม่หนักส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมารับการรักษาในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นทางผ่าตัดหรือการรักษาทางยา ก็มีอยู่สองทางคือ ถ้าไม่หายก็ตาย ฉะนั้นทั้งคนไข้และญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ต่างก็มีสีหน้าเศร้า กลัวจะตายด้วยกันทุกคน นี่ก็ชี้ให้เห็นมุมหนึ่งของความทุกข์ คราวนี้เราแยกจากโรงพยาบาล ใช้สติปัญญามองด้วยความรู้สึก ตามศาลสถิตยุติธรรมก็ดี ตามเรือนจำก็ดี ตามสถานีตำรวจก็ดี ความทุกข์มีความรู้สึกแตกต่างกัน ถ้าแฝงไว้ซึ่งความทุกข์อยู่ทุกหนทุกแห่ง ตลอดจนที่ทำการทั่วๆไป ก็ยังแฝงไว้ซึ่งความทุกข์เกิดด้วยความอิจฉาริษยา คอยแย่งชิงตำแหน่งหน้าที่ ตลอดในที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนพลเมือง ความทุกข์ก็เข้าแฝงไว้ทุกแห่ง ตลอดทั้งที่สุดทางวัด ซึ่งเป็นที่สอนพระธรรม ให้ผู้หลุดพ้นกิเลสตัณหา ก็ยังมีทุกข์แฝงอยู่ ชี้ให้เห็นอย่างหยาบๆ ถ้าอยากทราบละเอียด โปรดไปพิจารณาดูเอาเอง ทุกข์มีอยู่ทั่วทุกตัวคนที่ยังอยู่ในกิเลสตัณหา ข้าพเจ้าถามขึ้นว่า ถ้าคนเรารู้แจ้งถึงความทุกข์และความตายแล้ว จิตใจก็คงจะท้อถอย ทำให้ไม่อยากได้ลาภได้ยศ อำนาจ และทรัพย์สินเงินทอง เพราะเห็นว่าไม่จำเป็น ความรู้สึกเช่นนี้จะไม่ทำให้คนเกียจคร้านหรือ เขาจะพูดว่าคนเรียนธรรมะแล้วเป็นคนขี้เกียจไม่รักความก้าวหน้า คนไข้หัวเราะอย่างถูกใจแล้วพูดว่า นั่นเป็นความเข้าใจผิดมาก ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนขี้เกียจ แต่สอนให้เรามีศีลธรรม มีสัมมาอาชีวะในทางสุจริต โลกกับธรรมยังต้องพึ่งกันอยู่ตลอดไป ลาภยศอำนาจ ได้มาด้วยความสุจริต ตกอยู่กับผู้อยู่ในศีลในธรรม ย่อมจะนำไปทำประโยชน์แก่สัตว์โลกที่เกิดมาร่วมทุกข์ด้วยกัน จะก่อให้เกิดเป็นสาธารณกุศล ย่อมจะเป็นประโยชน์นำความสุขมาสู่ประชาชน ได้รับความร่มเย็น เป็นสุขเพิ่มพูนบารมีของท่านผู้นั้นต่อไป แต่หากว่าลาภยศอำนาจไปตกอยู่กับคนพาลสันดานชั่วก็เช่นกัน จะนำไปใช้ในทางทุจริต ผิดศีลธรรมชั่วร้าย ประชาชนก็จะเดือดร้อน เพราะเห็นแก่ลาภยศอำนาจ ไม่รู้อิ่มของผู้ครองอำนาจ ข้าพเจ้าถามต่อไปว่าการทำบุญให้ทานในสมัยนี้ ทำอย่างไรจึงได้ผลสมบูรณ์ ไม่ผิดอย่างที่เรียกว่า ทำดีได้ชั่ว คนไข้ตอบว่า ตามความรู้สึกของผมคิดว่า ถ้าเราจะทำบุญก็ต้องหาพระสงฆ์ที่มีศีลบริสุทธิ์ เราก็จะได้บุญกุศลสมบูรณ์ ตามความตั้งใจ ส่วนบุคคลที่เราจะประกอบการให้ทานช่วยเหลือ ก็พิจารณาดูให้ดี ผมเคยให้เงินช่วยเหลือเป็นทานแก่ชายผู้หนึ่ง เขาอ้อนวอนอ้างถึงความทุกข์ยาก ผมก็คิดว่าเขาคงจะยากจนและเงินคงจะช่วยต่อชีวิตของเขาและครอบครัวไปได้นาน แต่ตรงกันข้าม กลับทำให้ชีวิตของเขาสั้นลง คือภายหลังได้ทราบว่า เมื่อเขาได้เงินจากผมแล้วก็เดินเข้าโรงเหล้าดื่มเหล้าเมาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะหลังจากที่เขาดื่มเหล้าเมาตุปัดตุเป๋ไปตามถนนแล้ว ก็ถูกรถยนต์ชนตาย และรถยนต์คันนั้นก็ขับหนีไป ต้องนอนตายเปล่าอยู่ข้างถนน นี่ก็เรียกได้ว่าทำดีแต่ได้ชั่ว และยังมีตัวอย่างอีกมากมาย ต่อมาผมตั้งใจไว้ว่าจะไม่ยอมช่วยคนสองประเภท ชนิดที่หนึ่งก็คือนำเงินไปซื้อสุราเครื่องดองของเมา หรือพวกยาเสพติดชนิดร้ายแรงเช่นเฮโรอีนเป็นต้น อีกชนิดหนึ่งคือคนอกตัญญูเป็นคนชั่วที่ไม่รู้จักบุญคุณของบิดามารดา ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ คนพวกนี้ให้อยู่ในบ้านใครบ้านนั้นก็จะเป็นเสนียดจันไร ถ้าพบคนชนิดนี้ให้หลบหลีกให้ไกล คนอกตัญญูไม่มีความซื่อกับใคร ผมเห็นมามากแล้ว เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังเช่นนี้ ก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนผู้นี้ช่างมีความรู้ประกอบเหตุผลการปฏิบัติจิตใจได้ดี จึงพูดว่า ผมมีความเลื่อมใสในตัวคุณมาก ไม่เคยรู้เลยว่าคุณได้ศึกษาธรรมะได้ค้นคว้าหาเหตุผลจนได้เห็นความจริง ทำให้ผมเกิดมีกำลังใจเข้มแข็งไปด้วย ผมดีใจจริงๆเมื่อก่อนผมไม่เคยรู้และคุณก็ไม่เคยบอกผมเลยเมื่อข้าพเจ้าได้สนทนาธรรมกับเพื่อนผู้นี้แล้ว ก็รู้สึกเกิดความเคารพนับถือเพื่อนผู้นี้ยิ่งขึ้น ข้าพเจ้า อดที่จะนึกภูมิใจไม่ได้ว่า ตัวเองคงจะสร้างบุญกุศล ทำความดีอะไรไว้ในชาติปางก่อน จึงไม่ได้ไปคบกับคนใจชั่ว ที่จะชักนำไปสู่ฝ่ายต่ำ ทำให้เห็นผิดเป็นชอบสร้างเวรสร้างกรรมทำบาป ได้พบแต่คนดีมีศีลธรรม เข้าสู่ภาษิตที่ว่า คบพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ทำให้ข้าพเจ้านึกถึงเยาวชนในปัจจุบันนี้แล้ว ก็เศร้าใจ ที่คบเพื่อนที่เป็นพาลมาก จึงพากันประพฤติตนเป็นที่เสื่อมเสียดังข่าวที่มีอยู่ประจำวัน วันนั้น หลังจากภรรยาของเพื่อนกลับจากซื้ออาหารแล้ว เราก็ใช้เวลาสนทนากันอย่างธรรมดาอีกเป็นเวลาอันสมควร ก็ได้ลาจากมา แต่เวลากลับ จิตใจของข้าพเจ้าแปลกกว่าเมื่อเวลาไปอย่างตรงกันข้าม จะเป็นด้วยอำนาจของจิต ที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ไม่กลัวต่อความตาย หรือธรรมะเป็นโอสถที่สามารถหยุดยั้งพยาธิภัย ไม่ให้เจริญงอกงามในสังขาร จึงทำให้ท่านผู้นี้ มีชีวิตอยู่ในโลกต่อมาอีกหลายปี เรื่องราวของอำนาจจิตก็ได้จบลงแล้ว ขอให้ท่านผู้ฟังจงมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่หวาดกลัวต่อมรณะภัย และมีธรรมะของพระพุทธองค์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เป็นเครื่องนำทางชีวิต สร้างแต่กุศลกรรมความดี เราก็จะรู้สึกว่า ชีวิตของเราเกิดมาคุ้มค่าไม่น่ากลัวตาย จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่สำคัญ แล้วชีวิตของเรา ก็จะหมดทุกข์หมดกังวล ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ เจริญธรรม